กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมนะครับคู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางไก่เดือยทองท็อปแมนฮอสเปอร์ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางหงแดงลิเวอร์พูลนะครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว 35 นัด มีชนะที่ 22 นัดเสมอ 9 และแพ้ไปที่ 4 นัดพลิกสกอร์มาได้ที่ 77 ประตูและเสียไปที่ 36 ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด 75 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านท็อปแมนฮอสเปอร์นะครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว 34 นัดน้อยกว่าทางลิเวอร์พูลอยู่ที่ 1 นัดนะครับสามารถเก็บชนะมาได้ที่ 18 นัดเสมอ 6 และแพ้ไปที่ 10 นัดเพลสกอร์ออกมาได้ที่ 67 ประตูและเสียไปที่ 54 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 60 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงานเฮดทูเฮดที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้ทางสเปอร์นี้สามารถเอาชนะทางลิเวอร์พูลไปได้แค่นัดล่าสุดนี้ 1 นัดเท่านั้นนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นทางลิเวอร์พูลนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง 7 นัด และมีเสมอกันอยู่ที่ 2 นัดนะครับ และด้านการทำยอดนี้เราดูกันที่ช่วงหลังนี้นะครับดูกันแค่ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมานี้ส่วนมากจะเป็นทางสเปอร์ที่สามารถทำยอดออกไปได้นะผม ทางลิเวอร์พูลสามารถทำยอดออกมาได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับจาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมา เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางลิเวอร์พูลตอนนี้กันบ้างนะครับ 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่ 4 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 3 นัดผลงานของทางลิเวอร์พูลช่วงหลังๆนี้ก็ ย่ำแย่มากเลยนะครับผมเพราะว่าทางลิเวอร์พูลก็ตกรอบศึกของทาง UEL ด้วยนะครับผมก็ เป็นอะไรที่ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับผลงานของทางลิเวอร์พูลอยู่ๆก็ drop ลงแถม ช่วงหลังๆนี้ทางซาร่าก็มีปัญหากับทางโค้ชด้วยนะผลงานของทางลิเวอร์พูลหลังๆนี้ค่อนข้างย่ำแย่นะครับ และทางด้านการทำยอดของทางลิเวอร์พูล10 นัดนี้ทำยอดออกมาได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเอง ผลงานของทางลิเวอร์พูลตอนนี้คือไม่เหมาะที่จะลงทุนอย่างยิ่งนะครับผมสำหรับความคิดเห็นของทางบอลยืนหนึ่งคิดไว้ตอนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางท็อปแมนฮอสเปอร์กันบ้าง 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่ 4 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 5 นัดนะครับผลงานของสเปอร์ก็ถือว่าย่ำแย่เหมือนกัน 10 นัดหลังสุดนี้ทำยอดออกมาได้แค่ 3 นัดเท่านั้นเอง และ 3 นัดหลังสุดของทางสเปอร์ตอนนี้ก็แพ้ค่อนข้างจะยับเยินเหมือนกันนะครับผม3 นัดหลังสุดนี้มีแพ้ให้กับทาง นิวคาสเซิลไปที่ 4-0 ประตูแพ้กับทางอาร์เซนอลไปที่ 3-2 ประตูและนัดล่าสุดนี้ก็ แพ้กับทางเชลซีไปที่ 2-0 ประตูด้วยนะผมท็อปแมนฮอสเปอร์ก็แพ้มา 3 นัดรวดแล้วตอนนี้ ผลงานย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะผม rate ราคาอยู่ที่ทางลิเวอร์พูลต่อให้อยู่ที่1ลูกควบ over under ตอนนี้อยู่ที่4ลูกแล้วนะผมสำหรับผลงานของทั้ง2ทีมและผลงานของทาง ลิเวอร์พูลก็จะดูสวยกว่าก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าตอนนี้นี่ผลงานลิเวอร์พูลก็ย่ำแย่เหมือนกัน10นัดทำยอดออกมาได้แค่1นัดเท่านั้นเองและมีปัญหาภายในทีมด้วยนะผมก็ช่วงหลังนี้ย่ำแย่นะครับ ถ้าความคิดเห็นของทางบอลยืนหนึ่งมองว่าโอกาสที่จะเสมอค่อนข้างเยอะกว่านะผมดีไม่ดีทางลิเวอร์พูลนี่มีโอกาสแพ้ด้วยนะครับ และลิเวอร์พูลต่อให้อยู่ที่1ลูกควบนี้ค่อนข้างจะเยอะไปนะครับผมเยอะไปมากๆเลยล่ะสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งให้ไปที่ทางท็อปแมนฮอสเปอร์มากกว่านะครับใน rate ราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่1ลูกควบนะครับผมเราไปดูกันต่อคู่ที่2ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็ยังอยู่กับทางศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางสิงห์บลูเชลซีเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางเชลซีนะครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว34นัดมีชนะที่14นัดเสมอ9และแพ้ไปที่11นัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่65ประตูและเสียไปที่59ประตูตอนนี้มีทั้งหมด51แต้มอยู่อันดับที่8ของตารางนะครับผม ส่วนทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดลงเล่นไปแล้ว35นัดมากกว่าทางเชลซีอยู่ที่1นัดนะครับผม เก็บชนะมาได้ที่13นัดและแพ้ไปที่12นัดมีเสมออยู่ที่10นัดนะครับผลิตสกอร์ออกมาได้ที่56ประตูและเสียไปที่65ประตูตอนนี้มีทั้งหมด49แต้มอยู่อันดับที่9ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา10นัดหลังสุดนี้ค่อนข้างที่จะออกไปครึ่งๆเหมือนกันนะผมทางเชลซีสามารถเอาชนะไปได้ที่5นัดเสมอ1และทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามารถเอาชนะไปได้ที่4นัดนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอดนี้ค่อนข้างออกไปที่ทางทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมมากกว่านะผม10นัดนี้ทางเวสต์แฮมสามารถทำยอดออกไปได้ถึง6นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่1นัดนะครับ และตอนนี้ก็5นัดหลังสุดที่เจอกันมานี่ทางเชลซียังไม่สามารถทำยอดออกมาได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะผมจาก5นัดตอนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเชลซีกันบ้างนะครับผม10นัดล่าสุดของพวกเขา ผลงานค่อนข้างดีนะครับ10นัดนี้สามารถเก็บชนะมาได้ที่5นัดเสมอ3และแพ้ไปแค่2นัดเท่านั้นเองนะครับผมและ2นัดที่ทางเชลซีแพ้ก็ ไม่ได้แพ้ให้กับทีมไหนนะครับแพ้ให้กับทางทีมหัวตารางอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลและเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้กันผมแพ้ให้กับ2ทีมนี้เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นทางเชลซีก็สามารถทำผลงานออกมาได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมและทางด้านการทำยอดก็10นัดหลังสุดนี้ทำยอดออกมาได้สวยเลยสามารถทำยอดออกมาได้ถึง7นัดเลยนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้าง 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 2 นัดเสมอ 4 และแพ้ไปที่ 4 นัดนะครับด้านการทำยอดของทางเวสต์แฮมช่วงหลังๆนี้ก็ 5 นัดทำยอดออกมาได้ที่ 2 นัดนะครับทางเวสต์แฮมก็ผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าเทียบกับทางเชลซีตอนนี้แล้วเชลซีค่อนข้างที่จะกินขาดอยู่พอสมควรนะครับผม แต่ว่าก่อนจะตัดสินใจอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคากันก่อนตอนนี้เรทราคาอยู่ที่ทางเชลซีต่อให้อยู่ถึง 1 ลูกเลยนะครับ over under ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกครึ่ง สำหรับผลงานของทางเชลซีต่อให้ถึง 1 ลูกนี้มองว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกหรือว่าครึ่งลูกนี้น่าลุ้นนะครับแต่ว่าต่อให้ถึง 1 ลูกนี้มีโอกาสที่จะออกมาที่เชลซีสามารถเอาชนะไม่ขาดก็เป็นได้นะผมแต่ว่าถ้ามามองเสมอหรือว่าทางเชลซีแพ้นี้สำหรับทางบอลยืนหนึ่งแล้วมองว่าโอกาสเกิดได้ค่อนข้างยากนะผม ทางผลงานของทางเวสต์แฮมค่อนข้างย่ำแย่สำหรับตอนนี้และผลงานเชลซีตอนนี้ก็ค่อนข้างเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมและนัดนี้เล่นที่บ้านของทางเชลซีเองด้วย มองว่าเชลซีจะแพ้หรือว่าเสมอกับทางเวสต์แฮมนี่เป็นไปได้ค่อนข้างยากมากเลยนะครับ สำหรับนัดนี้แล้วต่อให้1ลูกก็ยังมีโอกาสน่าลุ้นมากกว่าอยู่เหมือนกันนะครับผม สำหรับนัดนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางเชลซีในเรทราคาที่เชลซีต่อเราไปดูกันต่อคู่ที่3ก็จะเป็นศึกของทางบุนเดสลีกานะครับเป็นการเปิดบ้านของทางแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลไปภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางแฟรงก์เฟิร์ตลงเล่นในบุนเดสลีกาไปแล้ว 31 นัดมีชนะที่ 11 นัดเสมอ 12 และแพ้ไปที่ 8 นัดที่สกอร์มาได้ที่ 47 ประตูและเสียไปที่ 42 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 45 แต้มอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง ส่วนทางด้านลิเวอร์คูเซ่นนะผมลงเล่นไปแล้ว 31 นัดเท่ากันมีชนะที่ 25 นัดเสมอ 6 และยังไม่แพ้เลยผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ 77 ประตูและเสียไปที่ 22 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 81 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของทางบุนเดสลีกานะครับ ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้ จะเป็นทางเลเวอร์คูเซ่นนะผมที่สามารถเอาชนะไปได้ที่ 6 นัดและทางแฟรงก์เฟิร์ตสามารถเอาชนะมาได้ที่ 4 นัดแต่ว่าผลงานก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะผมส่วนมากก็ ยังอยู่ระดับกลางๆอยู่นะครับผมไม่มีผลงานที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีใครได้เปรียบขาดลอยขนาดนั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางแฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้กันบ้างนะครับผม10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่แค่ 3 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปถึง 4 นัดเลย และทางด้านการทำยอดก็ของทางแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผม10 นัดนี่ทำยอดออกมาได้แค่ 4 นัดเท่านั้นเอง และถ้าเกิดเราดูกันที่ช่วงหลังๆเนี่ยผมดูกันที่ 6 นัดล่าสุดของทางแฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้นี่เก็บชนะมาได้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเลเวอร์คูเซ่นกันบ้าง 10 นัดล่าสุดของพวกเขา มีชนะอยู่ที่ 7 นัดเสมอ 3 และยังไม่แพ้ทีมไหนเลยนะผม แต่ว่าด้านการทำยอดของทางเลเวอร์คูเซ่นก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผม 10 นัดก็ทำยอดออกมาได้ที่ 4 นัด และมีเสมอยอดอยู่ที่ 3 นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่เรทราคาโต๊ะให้ไปที่ทางเลเวอร์คูเซ่นต่อให้อยู่ที่ควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ถ้าเทียบกับผลงานของทั้ง 2 ทีมแล้วโอกาสที่จะออกมาทางเสมอนี่ค่อนข้างเยอะนะครับผมมองว่าทางแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ได้เป็นรองของทางเลเวอร์คูเซ่นขนาดนั้นนะครับ ดูจากผลงานที่ผ่านมาแล้วมีโอกาสที่ทางแฟรงก์เฟิร์ตจะชนะได้ด้วย แต่ว่าถ้าดูกันที่ผลงานส่วนตัวตอนนี้แล้วทางแฟรงก์เฟิร์ตค่อนข้างที่จะเล่นแย่นะครับผม 6 นัดล่าสุดของทางแฟรงก์เฟิร์ตนี้ สามารถเก็บชนะมาได้แค่ 1 นัดเท่านั้นเอง มองดูผลงานตอนนี้แล้วมีโอกาสที่เลเวอร์คูเซ่นที่เล่นได้ดีกว่าสำหรับตอนนี้นะครับ สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทางบอลต่อในให้ไปที่ทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในเรทราคาที่เลเวอร์คูเซ่นต่อให้อยู่ที่ควบลูกนะครับก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ